นิทานพื้นเมืองญี่ปุ่นเหลืองแม่งกระพูนด,ดูกมุนโดนแสนโดนแล้วเวลานั้นสั์น้ำทั้งหลายในทะเลอยู่ห่วมกันอย่างมีความสุขสำราญในภาซาัดของพญานาคที่พื้นของทะเลลึกเออว่าว่า,วามีความสุขแต่กบฏสำราญปรนได สัต์ที่เป็นศัตรูกันนั้นก่อแมนป่าหมึกผู้ซึ่งเป็นทันหมอประจำพระาดและแมงกัะพูุนผู้ซึ่งตอนนั้นยังไม่กระดูกหรือก้างคือดังสัตว์ทะีลอื่นมือหนึ่งลูกสาวของพญานาคเจ็บป,ป่วยป่าหมึกจึงมาเบึงแยงและบอกว่านางจะต้องตายถ้าไร่ได้กินยาที่เห็ดุด้วยตักลิง แมงกระพุนล,ลอยได้ไวปลาหมึกทุ่นบอกพญานาคดังนั้นเป็นอย่างนอ้อพระองค์จึงบอสั่งให้แมงกระพุนไปเอาตับลิงมาให้ข้าน้อยดังนั้นพญานาคจึงมีคำสั่งให้แมงกระพุนมาหาแล้วบอกให้มันไปเอายาแต่การไปเอาตับลียงนั้นบ่แม่นเรื่องง่ายแม่นแต่ไปซ่อกให้เห็นตัวลิงก็ยังยากพอแหงแล้ว เมงกะพูนจึงลอยไปลอยมายังมือในที่สุดเมื่อหนึ่งมันก็เลยเห็นลิงผู้ใกล้ดอนอันน,น้อยแห่งหนึ่งลิงควงตกน้ำมันลอยบวบป็นจึงห้องขึ้นซอยแดซอยแด้คอยซีซอยเมงกะพูลว่าแต่เจ้าต้องสัญญาวา่าจะเอาตับให้คอยเพื่อไปเฮ็ดยาปวดลูกสาวพญานาะ ลิงสัญญาจะเอาให้ดังนี้แม่งกระพูนจึงเอามั่นขึ้นขีหลังแล้วพาลอยไปย่างไว้ว่ามุ่งหน้าไปหาพราสาทลิงมักให้สัญญาทุกอย่างเสมอเวลามันพ่วมจมนำแต่ว่าบัดน,นี้มันปลอดภัยแล้วมันจึงลืมคิดงําเรื่องนี้อยู่ไปอยู่มาและเมื่อเหงคิด มันก็เหงบ่มักเรื่องที่จะเอาตามให้ผู้อื่นถึงแม้นว่าจะให้เป็นลูกสาวของพญานาคก็ตามบ่ให้ละมันตัดสินใจมันบ่กมากความคิดแบบนี้จกดีเมื่อเป็นลิงที่หลักแหลมมันจึงว่าว่าดเดียดเด๋ยวเดี๋ยวคอยหาค่าคิดพ่อว่าตนเองลืมตับค่อยหอยมันไว้อยู่ต้นแปกที่ดอนพุ่นพาคอยกลับขึ้นไปเอาแด้ ดังนั้นทั้งสองก็พากันตาวขึ้นไปที่ดอนแล้วลีก็ปีนขึ้นไปจนทนต้นแปลกสูง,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 งต่อมามันก็ห้องใส่แมงกระพูนหวาขอบใจเด้อที่ก้าวกูเอาชีวิตค่คอยไว้คอยหาตาบบนไดก็บเห็นดังนี้ค่อยจึงชิยูนี่สะก้อนขอบใจเด้อแมงกระพูนหู้ขาหวาตนเองถึงต้มแต่มันก็เห็นอย่างบอได มันลอยกับคืนสู่ภาษาตที่พื้นทะเลและเหล่าเหลืองที่เกิดขึ้นทั้งหมดพญานาคได้ฟังกดใจให้ขึ้นมือให้ขน้อยและป่าตูนอื่นฟาดหัวมันซะแนวพักพวกบดีจกซี่ป่ามือทูนบอกเอาเลยฟาดมันแหงๆพญานาคว่าบดจุงว่าแล้วพวกเขาก็หุ่มตีเมงกระพู้นจนมุน กระดูกกระเดี่ยวแตกมูลนมดแม่กระพูนห้องแท้ห้องวาด้วยความเจ็บป,ปวดส่วนปลาหมึกถอยเอาแต่หัวกับหัวอยู่บเบาขณะนั้นเจ้ายิ่งแหลนมาพอดีบึงแม่เจ้ายิ่งอุทธนขน้อยบ่เจ็บอย่างน่าเพ่งแต่สีปวดปวดห้องซื้อ แม่นปลามึกเองที่ได้วางแผนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ทั้งหมดเพื่อจะแก้แค้นศัตรูของมันนั่นก็คือแม่งกระพูนพญานาคโมโหแหงพระองค์จึงไล่ปลามึกหนีจากพระศาสดไปเลยตลอดการและโยงงอเอาแมงกะพูนขึ้นเป็นผู้ใกล้สิทธิ์ดังนี้แหละเป็นยังปลาหมึกจึงอยู่ตามลําพังผู้ใดก็สร้างหนังหนามันพอมันสั่งความย่านสะทานกัวแก่ ทุกชีวิตที่อยู่ในทะเลและก็ย้อนเห็นนี้แหละเป็นยังแมงกะพููนจึงบทถึงลบกวนจากเธอโดยสัตว์ทะเลตัวอื่นทั้งที่มันบม่มีกระดูกและบ่สามารถลอยได้ไว้เลย